สวัสดีครับเพื่อนๆก็ อันนี้ก็เปิดกาแฟออกมานะครับ ก็กาแฟจะเป็น ระบุไว้เลยนะครับกระชายพัดนะครับ ก็สิบห้ากรัมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะ ชงนะครับ ครับผมก็เทใส่ชามเรียบร้อยนะครับ ของผมทานกาแฟไม่ไม่ใส่ถ้วยครับใส่ชามเลยครับ ใส่ถ้วยมันไม่พอไม่พอกินครับเล็กมันน้อย ตอนนี้ก็ ชงครั้งละสามซองนะครับ ก็ที่สั่งๆไปไม่กี่อย่างมากไม่เกินเดือนก็หมดแล้วครับก็ กล่องกล่องหนึ่งกินสามวันไม่ถึงสามวันหรอก สองบางทีวันกล่องละวัน สามสิบกล่องเดือนนึงครับเดือนนึงหมดแล้วครับ ก็ ใครใครที่สนใจ ทำธุรกิจภูประชานะครับ แผนการตลาดนี้เขาทำมาเผื่อให้เรา เอ่อมีรายได้ตลอดไปนะครับเพราะว่า เอ่อทุกคนที่อยู่ใต้สายงานเราเนี่ย เขาจะมีการหัก auto ship ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่ก็จะมีการมารักษายอดแล้วก็กลับมาคำนวณค่าค่าคอมให้เรา ตลอดไปเลยนะครับซึ่ง เอ่อใครที่ใครที่ขึ้นไปถึงห้าดาวแล้วเนี่ยคุณรับ uni level สิบสี่ชั้นนะครับ ถ้าคิดเป็นเงิน ที่คุณจะได้รับเต็มเต็มเต็ม max เลยเนี่ยก็เดือนละแปดล้านเก้านะครับ เราไม่ต้องเอาถึงละแปดล้านเก้าครับได้สักแปดหมื่นเก้าต่อเดือนนี่ก็ happy แล้วนะครับพูดถึงยุคนี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจธุรกิจภูประชาสามารถ คลิกสมัครใต้สายใต้ใต้ใต้เอ่อใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ใครที่ต้องการทำธุรกิจภูประชาแนะนำว่านะครับว่า ให้ท่านแนะนำคนครบสองคนก่อนค่อยซื้อสินค้านะครับถ้าไม่แนะนำคน ท่านซื้อสินค้าไป หนึ่งดาวก็คือได้หนึ่งดาวนะครับสองดาวก็ได้สองดาวสามดาวคนท่านก็ได้สามดาวนะครับ ท่านจะไม่ได้โปรที่บริษัทเขาให้เป็นพิเศษไว้นะครับ การที่ท่านจะได้โตก็คือท่านต้องแนะนำหนึ่งแนะนำสองคนนะครับสองคนคือยังไม่ได้ซื้อสินค้าอะไรเลยก็ได้นะครับ ก็แค่แนะนำให้ครบสองคนท่านต้องดูตรงช่องผู้แนะนำนะครับ ถ้ามันขึ้นมาว่าช่องผู้แนะนำครบสองคนท่านก็สามารถที่จะซื้อสินค้าได้อัพอัปเกรดตำแหน่งได้นะครับ ก็การที่ท่านจะแนะนำก็ไปคัดลอกลิงก์นะครับท่านสมัครสมาชิกแล้วท่านจะมีลิงก์ของท่านนะครับท่านเอาลิงก์นั้นไป ให้เอาไปคีย์สมัครอาจจะเป็นญาติพี่น้องท่านก็ได้นะครับ คีย์ให้ครบสองคน ท่านก็สามารถซื้อสินค้าแล้วก็อัพตำแหน่งอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์นั้นไปแนะนำคนได้นะครับ ญาติของท่านไม่ได้ทำก็ปล่อยไปอย่างนั้นนะครับ เขาก็ยังมีรายได้นะครับ เดือนนึงก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าเต็มเต็มเพดานนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่ได้แนะนำใครเลย ท่านจะสามารถ มีตำแหน่งได้แค่ เอ่อหนึ่งดาวนะครับ จะจะไม่สามารถอัพเป็นสองสามสี่ห้าดาวได้ครับ เพราะว่า เขาจะล็อกไว้เลยนะครับ ใครที่จะขึ้นตำแหน่งสูงได้ ท่านจะต้องแนะนำครบสองคนก่อนนะครับ ก็ฝากทุกๆท่านไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะชงกาแฟทานแล้วครับ ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ